ปะแป้งแต่งตัวแล้วนอนพัก หวังสักพักตายายคงมาถึง คงจูงแขนเดินกลับบ้านเหมือนคำนึง รอตายายมาถึงคงตื่นนอน เลยหลับไหลท่องไปในนิมิต หลับสนิทสุขใสในความฝัน เสียงกระสุนยิงสาดพระราชชีวัน นึกว่าฝันที่ไหนได้ความเป็นจริง คิดในใจทำไมเราไม่ตื่น คนอื่นๆตื่นเหมือนเราหรือเปล่าหนอ จนป่านนี้ตากับยายคงเฝ้ารอ ที่ไหนหนอเราโดนยิงทิ้งชีวัน ถามในใจทำไมถึงยิงหนู รู้ไหมปู่ตายายเฝ้าห่วงหา ผิดอะไรถึงพรากหนูจากคุณตา ป่านนี้คงเฝ้าห่วงหา ร้องคร่ำครวญ ขอให้วิญญาณผู้เสียชีวิตจงสู่สุคตินะครับ เป็นบทประพันธ์ของคุณซองดูฮีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิดอีก ไม่ว่าจะเป็นที่ใดในโลกนะครับ เหตุการณ์สูญเสียแบบนี้ไม่ควรจะมี มันทำให้รู้สึกหดหู่นะครับ สำหรับคนที่ได้ยินได้ฟังข่าวต่างๆนี้ เราจะเห็นภาพที่ออกมาตามสื่อโซเชียล ทางสังคมออนไลน์ ทางภาพข่าว ตามหน้าทีวี หรือสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ ซึ่งมันไม่ได้จรรโลงใจเลย แล้วก็ไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรกับ กับผู้กระทำนะครับ มันเกิดแล้วก็เราก็ต้องยอมรับสภาพ แต่หวังว่าในอนาคตเหตุการณ์อย่างนี้จะไม่เกิดขึ้นในที่ใดๆ ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันจะทำให้คนที่ได้รับรู้ข่าวสาร หรือแม้แต่ผู้ที่ใกล้ชิดของผู้เสียชีวิตเนี่ย จะเกิดโรคโรคหนึ่งที่เขาเรียกว่าโรค พี ที เอส ดี นะครับ คือความเครียดที่เกิดจากเหตุการณ์ร้ายแรง ซึ่งจะกระทบจากตัวเองโดยตรงหรือทางอ้อมก็สุดแล้วแต่นะครับ ซึ่งโรคอาการเหล่านี้จะรู้สึกทำให้คนนั้นมีความวิตกกังวล มีอาการตื่นกลัวหรืออารมณ์แปรผันนะครับ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับ กับไอสยามเรา เนื่องจากไอสยามเราเนี่ยเป็นฟาร์มกัญชา เป็นวิสาหกิจที่ทำเรื่องกัญชา ซึ่งเราพบมาว่ากัญชานะครับมีส่วนในการที่จะบำบัดรักษากลุ่มคนที่เป็นโรค พี ที เอส ดี นี้ได้นะครับ ตามงานวิจัยของคุณ อิมิลี่นะครับ ในหัวข้อ Prevalence and Correlates of Cannabis Use in an Outpatient วี เอ Post-Traumatic Stress Disorder Clinic นะครับ ซึ่งในบทความนี้ในงานวิจัยนี้ก็ได้บอกไว้ว่าการใช้กัญชาเนี่ยสามารถทำให้ลดอาการที่เกิดจากความเครียด ความวิตกกังวลในโรคของ พี ที เอส ดี นี้ได้นะครับ ซึ่งเชื่อว่าในอนาคต กัญชาจะเป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นในประเทศไทย แล้วก็จะให้คนที่ใช้เนี่ยมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเหล่านั้นเขาคิดว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์นั้น หรือเขากลัว เขารู้สึกนึกคิดในแง่ลบ แล้วก็มีอาการตกใจแล้วก็วิตกกังวลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ประสบเหตุการณ์นั้นโดยตรง หรือได้อ่านได้เห็นจากสื่อออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุใดๆก็แล้วแต่ เห็นข่าวนี้สะเทือนใจสะเทือนอารมณ์กันทุกคนนะครับ โดยที่ว่าบางคนจะรู้สึกมากน้อยแค่ไหน อย่างคนในครอบครัวผมเนี่ยยังพูดเลยว่าเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวเราไหม จะเกิดในกลุ่มหรือคนที่เรารักไหม ถ้าเกิดขึ้นจะต้องทำไง เราจะต้องเตรียมตัวและเตรียมใจไว้ไหม เนี่ยครับ คือแบบมันส่งผลกระทบจริงๆนะครับ ซึ่งวิธีการรักษาในโรคของ พี ที เอส ดี เนี่ยมันก็ส่วนใหญ่มันจะบำบัดด้วยการรักษาทางจิตนะครับ แต่ก็การใช้กัญชานี่คือการรักษาด้วยยานะครับ ก็ทำให้เขาสุขภาพดีขึ้นมาได้ หรือคนที่รู้สึกไม่ดีกับเหตุการณ์นี้รู้สึกดีขึ้นมาได้ นะครับ ตามงานวิจัยที่อ้างอิงไปข้างต้น นะครับ สุดท้ายนี้ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาโหนกระแสหรือ ใช้ สิ่งที่มันเกิดขึ้น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ความสูญเสียที่เกิดขึ้น มาโปรโมทหรืออะไรเกี่ยวกับกัญชา เพียงแต่อยากจะบอกว่า ขอให้มันเป็นครั้งสุดท้าย ขอให้เป็นเรื่องสุดท้าย ที่มันจะเกิดขึ้น ในโลกนี้ หรือในประเทศไทยนี้ได้ยิ่งดี นะครับ ซึ่งหนึ่งใน สิ่งที่เราจะทำได้ ณ ตอนนี้มีอะไร บำบัดและรักษา คนเหล่านั้นที่จะมีโรค พี ที เอส ดี ตามมา ด้วย การใช้กัญชาทางการแพทย์ ขอให้ดวงวิญญาณทุกดวงวิญญาณสู่สุคติ ในสัมปรายภพ ด้วยเถิด สวัสดีครับ